สุไม่ออกก็นั่งไปนั่งได้สบายเนี่ยได้ก็นั่ง นั่งให้มันสบาย แล้วจึงวางมือซ้ายลงตักมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้มันตรง พอเรานั่งได้เรียบร้อยนั่งให้สบายแล้ว สินั่งพับเพียบสินั่งเหยียดแข้งนั่งในใดก็ได้ เอากระเบื้องสถานที่ความเหมาะ สำหรับผู้เฒ่าเอาก็เอาให้มันได้แบบผู้เฒ่าให้นั่งได้ นั่งแปลงกายเรียบร้อยแล้วแปลงใจ แปลงใจ แปลงใจเฮาใส่ไว้เฮาแปลงใจใส่ท้องไว้ก่อน เริ่มแปลงใจใส่ท้อง ดูอาการพองขึ้นอาการยุบลง แล้วภาวนาในใจพร้อมพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอตามอาการ เป็น ซ้อมใจเพียรเพ่ง เพียรจอบเพียรซ้อม เบิ่งกายเฮาทุกส่วนแล้วจะมาเบิ่งหน้าท้องให้เห็นชัดเจน พองขึ้นยุบลงพองขึ้นยุบลง พยายามหายใจให้ยาวๆบ่แม่นเอาซ้ำเก่าเลยเอาให้มันลื่นเก่า หายใจมันยาวลื่นเก่ามันจึงตั้งใจได้ พอเฮาตั้งใจได้แล้วจังหน่อยมันก็พลิกแพลงหลงไหลไป เราก็ภาวนาหลงเนาะสะก่อนจึงตั้งใหม่อีก บัดนี้เพื่อเฮาได้เป็นการทำความเพียรเฮาอาจจะเปลี่ยนแปลงนำ ถ้ามันตั้งใจบ่อยู่ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอาการของมือ มือเฮาข้างทับกันอยู่อาจสิยกมือตัวมันอยู่เทิงนี่ขึ้น ยกขึ้นทางหงายนั่นละขึ้นจังหน่อยพอวางลง วางลงพอยกขึ้นตั้งใจใส่ฝ่ามือใส่ใจกลางมือหันไว้ อันนี้คือมุ่ง รู้จักว่ามุ่งว่าสมาธิบนเฮาตั้งใจใส่ เฮาตั้งใจใส่ฝ่ามือ สมาธิเฮาอยู่บนฝ่ามือหันแล้ว เห็นตัวผู้เจ้า ตั้งใจใส่ตัวผู้เจ้า มันบ่ได้ออกไปทางอื่น มันเลยเกิดสมาธิตรงนั้น เลยเกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นตรงนั้น บัดมันอยากลงอีกเปลี่ยนอีก ที่เปลี่ยนนั้นเปลี่ยนเพื่อให้มันมีสมาธิอยู่เสมอ บ่ให้มันหลงหนีออกไปนอกกาย เฮ็ด พยายามเฮ็ด ใส่ความภาคความเพียรความพยายาม ความพยายามนั่นแหละพาให้เกิดบุญเกิดกุศล เมื่อเราพยายามแล้วกุศลก็พร้อมที่จะเกิด ใจเราก็พร้อมที่จะเห็นตัวผู้เจ้าพร้อมกันแล้ว นะเพราะสติมันเกิดแล้ว เป็นกุศลเกิดขึ้นไหนแล้ว ฉะนั้นจึงให้พากันตั้งอกตั้งใจภาคเพียรพยายาม พอไผพอมัน ตั้งใจ